สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพบกันในช่วงแม่ผู้สอยบ้าไก่ หรือว่าช่องแม่ผู้สอยบ้าไก่นั่นเองนะจ๊ะ หรือว่าน้องป้อยไก่คนเดิม น้องกะสิมายกตัวอย่างมวยคู่เอกของวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่จ๋า วันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 นะจ๊ะพี่จ๋า สำหรับคู่นี้ชนกันอยู่ที่สนามชนไก่บางเลน จังหวัดนครปฐม มวยคู่เอกของช่องน้องก็คือแบบว่า น้องออนิวพบกับ ส.มีสุวรรณทีมนะจ๊ะพี่จ๋า หรือว่าเจ้าจอมโวพบกับเจ้าแสนงงนั่นเอง เจ้าจอมโวนี่เป็นลูกชายของเจ้าแดงดิบสดนะคะพี่จ๋า เหล็กเพชรอะ ที่เขาชน ที่พ่อเขาเคยชนเคยตีกับเจ้าโชคเจริญ 98 นะคะ พอเขาเคยตี ทางน้องออนิวก็จะได้เปรียบทางที่แบบว่าเคยลงสนามมาแล้ว 1-2 สนามนะคะพี่จ๋า มาทางฝั่งเจ้าแสนงงกันบ้างนะจ๊ะ สำหรับแสนงง ลูกชายเจ้าแสนกลนะจ๊ะพี่จ๋า แสนงงนี่คือแบบไม่มีประสบการณ์ทางด้านแบบว่าลงสนาม อันนี้คือเป็นครั้งแรกของน้องนะคะ แต่น้องเป็นไก่ที่แบบว่ามีปฏิกิริยาดีมาก คือแบบเป็นไก่แบบนักสู้อะ เลือดนักสู้นะ คือแบบเหมือนไก่ตัวไหนเข้ามาก็คือแบบน้องก็กระโดดเตะนะคะพี่ คือแบบเป็นปฏิกิริยาของแบบไก่ชนเรานะคะพี่จ๋า ส่วนแสนกลนี่คือแบบเขาใช้ปากมากกว่า ใช้ปากจิกคู่ต่อสู้หั้นนะ มันก็คนละแบบนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากถึงกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับมวยคู่เอกคู่นี้ของช่องเรา น้องออนิวพบกับ ส.มีสุวรรณทีม ใครที่สนใจอยากดูถ่ายทอดสดของคู่นี้ วันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 สามารถทักมาสอบถาม ติดต่อสอบถามได้ จิ้มมาที่ช่องหน้าโปรไฟล์ของน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากถึงใครที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจก็ฝากกดให้น้องกันด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทั้งสองซุ้มนะคะ ใครชอบซุ้มไหน ใครชอบฝั่งไหนก็เชียร์เอานะคะ ผู้ใดมักคู่ใดก็เบิ่งเอาเชียร์เอานะ ถ้าอยากดูถ่ายทอดสดติดขอบสนามกับน้องจริงๆ ทักมาเด้อ ฟ้าวทักมาเด้ออ้ายเด้อ ข้อยถ่าอยู่ อย่าพลาดชมกันนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันเสาร์ที่ 6 นะจ๊ะ พี่จ๋า